ร่ำไห้สุดซึ้ง กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ สาวมาด จับไมค์ร้องเพลงอีกครั้ง ร่ำไห้ ครูสลา กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เปิดใจสุดซึ้ง เห็นสาวมาดจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้ง ชีวิตลูกทุ่งยังเข้มข้น แม้ร่างกายไม่สบาย นั่งรถเข็นมาออกรายการไมค์ทองคำ สาวมาดเมกะแดนซ์ มีโอกาสจับไมค์ร้องเพลงที่ตัวเองแต่ง สร้างความสนุกสนานเรียกเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือให้กับผู้ชม ครูเพลงและนักร้องรุ่นพี่ อย่างครูสลา โน้ตเชิญยิ้ม และสุนารีราชสีมา โดยเจ้าตัวเผยเสียงเครือว่าขอบคุณรายการที่ให้โอกาสได้มาจับไมค์อีกครั้ง เห็นทุกคน เห็นเสียงหัวเราะ รอยยิ้มก็มีความสุข คิดถึงอดีต อยากลุกขึ้นเต้น ทุกวันนี้อยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ขาแล้ว เพราะขาเราไปไม่ได้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ขณะที่โน้ตบอกว่า คุณเป็นนักร้องหัวใจเพชร แข็งมาก เก่งมาก วิญญาณความเป็นศิลปินยังอยู่ในตัวคุณ ไม่มีคำพูดอะไรดีไปกว่าให้คุณแข็งแรง กลับมาเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศ ครูสลากล่าวว่า เคยร่วมงานกับสาวมาดก่อนไม่สบาย น้องสาวคนนี้มีแต่ความสุขให้กับคนอื่น เห็นแล้วก็ทึ่งว่าน้องคนนี้แต่งเพลงเก่ง ร้องเพลงดี เป็นคนเก่ง สู้ทุกอย่าง ขอให้ความดีคุ้มครองหนูนะ แม้ร่างกายยังกลับมาไม่ได้ แต่มันสมองของสาวมาด เห็นแล้วว่าสามารถเขียนเพลงหมอลำได้ ครูจะขอเป็นอีกแรงที่จะช่วยเอาใจช่วย และดีใจที่มาวันนี้ โดยครูสลาพูดทำเอาสาวมาดถึงกับหลั่งน้ำตา ครูสลาเองก็น้ำตาคลอเช่นกัน ทำเอาผู้ชมในสตูดิโอน้ำตาไหลกัน สาวมาดเมกะแดนซ์ ที่ชีวิตพลิกผันแถมอดีตสามีทิ้งและสร้างหนี้ไว้หลายแสนบาท ส่วนบ้านที่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง กำลังจะถูกยึด เพราะอดีตสามีเอาไปจำนอง จากที่เคยออกคอนเสิร์ตได้แต่ทุกวันนี้ต้องนั่งรถเข็น รู้สึกเศร้ามาก จากที่เคยทำงานทำการแล้วทำอะไรไม่ได้ ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอด ก่อนจะร้องไห้ด้วยความเศร้ากับชะตาชีวิตของตัวเอง ก่อนจะเล่าต่อทั้งน้ำตาว่าที่อัดคลิปวิดีโอของเงินบริจาคเพราะมันเต็มที่แล้ว เจ้าหนี้เขาจะไม่ให้อยู่แล้ว เขาบอกว่าสิ้นเดือนนี้เก็บของออกจากบ้านเลย ซึ่งตนไม่ได้เช่าบ้าน แต่แฟนเก่ากับภรรยาเขาเอาบ้านไปจำนองตอนที่ตนป่วย ซึ่งตนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปทำยังไง